การละนิโรธ
เด็กมารับกัน มาไกล
อันนี้ของพี่ตาแล้วก็ของ
ภิกขุทั้งหลาย
มา
ป้าจา
ได
ก็สัก
กระท้
้
กายนิโรธคามินี
อนวางไว้ข้างหน้าแล้วค่ะ
ของอาจารย์อยู่ข้างหน้าเหรอ
ปฏิปทาเป็นอย่างไร
กระท้อนตั้งไว้
อ๋อกระท้อนที่ถ่ายรูปให้ดูใช่ไหม
สักกายนิโรธคามินีปฏิปทา คือ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้
แบ่งกันแบ่งกันลุกไปทางนู้น
กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ
มาไกลจากสงขลา
สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมาอาชีวะ
นะคะ
อนุโมทนาค่ะ
ที่ขอบหิ้ว
สัมมาวายามะ
ฮะขอบหิ้วมา
สัมมาสติ
จากใจเลยพี่ตา
และสัมมาสมาธิ
รักพี่ตามากฟังพี่
โอ้
ภิกขุทั้งหลาย
ตาทุกวันเลยรักมากเลยอ่ะ
นี้เรียกว่า สักกายนิโรธคามินีปฏิปทา
หนูหนูหาไม่ได้แล้วอ่ะแบบนี้ที่ดูแลพระอาจารย์ได้ขนาดนี้อะ
ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องหาแล้วมาที่นี่
อานาปานสติสมาธิ
หาแล้ว
เป็น
จริงๆแล้วใจหนูอ่ะอยากเอาปลากระพงสองน้ำมาฝาก
ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม
ใจ ใจลึกๆเลยอ่ะ
นั่งทุกสติเฉพาะหน้า
เขามาจากสิงคโปร์แล้วก็ลงเครื่องเสร็จไปรับสนามบินหาดใหญ่แล้วก็มานี่เลย
เธอนั้น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก
มาไกล
หนูรักพี่ตามากเลยอ่ะทำยังไงดี
เมื่อหายใจเข้ายาว
ทำยังไงดี
ก็รู้ชัด
วางวาง
ว่าเราหายใจเข้ายาว
ดีแล้วดีแล้วอยู่กับกุศล
เมื่อหายใจออกยาว
เนาะค่อยไปวางปลายทาง
ก็รู้ชัด
ใช่ค่ะ
ว่าเราหายใจออกยาว
ใช่ค่ะ
พากันไปก่อนเป็นยานพากัน
ใช่ค่ะ
เมื่อหายใจเข้าสั้น
ไปก่อนเออ
ปิติมากเลยฟังทำกับข้าวอะไรนี่ฟังตลอด
ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น
อืมขอบคุณมาก
เมื่อหายใจออกสั้น
ทำกับข้าวตั้ง
ขอบคุณมาก
ก็รู้ชัด
ตลอดอะไร
กำลังใจตาเลยนะ
ว่าเราหายใจ
ตลอด
เนี่ยพูดอย่างเงี้ย
ออกสั้น
มีกำลังใจ
ย่อมฝึกหัดศึกษาว่า
เป็นกำลังให้นะพี่ตา
เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่ง
เป็นกำลังให้ตลอดแก่ตัว
ขอบคุณ
กายทั้งปวง
เล็กๆอ่ะเป็นกำลัง
อุ้ย
หายใจเข้า ย่อมฝึกหัดศึกษาว่า
หนึ่งเม็ดฝนมีความหมายเสมอ
ใช่นี่ไงพระสูตรนี้ไง
เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ
ใช่
ซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก
เออดีใจดีใจ
ย่อมฝึกหัดศึกษาว่า
อย่าร้องสิ
ดีใจร้องไห้ด้วย
เราเป็นผู้รู้พร้อม
เดี๋ยวก็ร้องกันหมดเดี๋ยวก็ร้องกันหมดนี่หรอก
ร้อง น้องข้างหลังร้องแล้ว
เดี๋ยวก็ร้องกันหมดนี่หรอกอย่าร้องสิ
หายใจเข้า ย่อมฝึกหัดศึกษาว่า
ดีใจดีใจมาไกล
เมื่อวานก็ได้ถวายน้ำอ้อยกับพระอาจารย์ด้วย
หายใจออก
อ่าก็
ย่อมฝึกหัดศึกษา
อ๋อ
นั่นแหละ
นี่เหรอ
ว่า
ที่เอาไปถวาย
เจ้าของน้ำอ้อย
เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ
ถวายแล้วเมื่อวานถวาย
ถวายคณะ
ซึ่ง
แล้ว
สงฆ์เลยร้องให้ไปถวายคณะสงฆ์เลย
ลม หายใจเข้า
ถวายแล้วไพร
ได้ฉันเถอะ
ย่อมฝึกหัดศึกษาว่าทำให้มากแล้วอย่างนี้แหละ
เวทเลย นั่งด้านหน้าหน้าเดี๋ยวไม่ได้นั่งข้างหน้า
ย่อมเป็นไปเพื่อการละสังโยชน์ทั้งหลาย
ขอบคุณมากนะคะ
ถึงขอบพี่